สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องเด็กคราฟนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเล่น map ผีนะครับ map ผีชื่ออะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว อันนี้กล่องของขวัญอะไรวะเนี่ยเอามาต่อเลยมาต่อกันเลยมา ซึ่งเราจะมาเล่น map ผีมันเล่นนานแล้วนะ map ผีหรือไม่เคยเล่นเลยด้วยซ้ำมั้งแต่มันครั้งแรกนี่แหละเนี่ยเราผู้เล่นกัน ซึ่งมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปเราต้องรอผู้เล่นก่อนนะครับ
เอาห้องไหน
รอ
เอาห้องไหน
เอาห้องเนี้ยสี่คนเนี้ยลองไปก่อน
จะมีคนหรือเปล่า
เนี่ยนะไปมีช่างมัน
อ่ะไปละไปละ
มีช่างมันขอให้เราเล่นก่อนแล้วกันนะแค่นั้นนะ
เออมันมีแล้วเนี่ย โอเค
ตามใจคนดูมั่ง
เออใช่ใช่
เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปอื่นอีก
แบบนี้ก็มืดนะ
มืดตีมองไม่เห็นเลย
ว่าไหม
มีที่จริงมีไฟแช็กฟรีนะแต่ต้องเข้ากลุ่มขี้เกียจเข้า
เออใช่ หรือต้อง เติม Robux
ไม่ต้องเติม
หรือเปล่า เอาเหรอ
ฟรีมันมีฟรีอยู่
อ๋อ ไม่รู้
ก็รอ
โอเคกำลัง teleport แล้ว
บัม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  เรียบร้อยทีแล้วพอเนี่ยรูปแล้วปกเป็นอะไรตำรวจป้องกันสักอย่างเนี่ย
ใช่
อ่านชื่อแบบไม่ออกนะ มา
ก็นั้นมันคือเกม
<laughs> ไม่ใช่สักหน่อยมันคือเกมไม่ใช่ อะไรเนี่ยเรื่องข้ามอ่ะฮะ เหมือนว่าจะให้เราทำอะไรสักอย่างนี่แหละเกลียดแปลขี้เกียจ เหมือนว่าอย่างแรกจากประสบการณ์เล่นเกมผีมามากมาย ก็ต้องเช็คเรดิโอนั่นเนี่ยเช็ควิทยุนะครับ เช็คทุกครั้งแหละผมเคยเล่นละแต่ไม่ใช่แบบนี้นะแต่เป็นแบบอื่น เป็นพวกแบบหอคอยอะไรอย่างเงี้ย มั้งนะ
หอคอยในป่า
ไม่รู้จะพูดไงดีอ่ะพูดถูกอ่ะเข้าใจไหม คือทุกคนก็ต้องเข้าใจด้วย ว่าอังกฤษบางคำมันก็อ่านไม่ออกอ่ะ คือบางคำมันก็อ่านไม่ถูกฮะจะว่าไงอ่ะ บางคำมันก็แปลยากอ่ะก็ต้องเข้าใจโอเคระหว่างรอวิทยุนี่ก็ กด Robux ไปมั่วๆแหละกดไปกดนี่อะไรเนี่ย ปิดประตูป่ะ ไม่มีข่าวใหม่ ว้าวสุดยอดไปเลย นี่สวิตช์นี่ไม่ทำอะไรเบบ
ฮะ
สวิตช์เนี่ย
ไม่รู้ดิ
เห็นเงียบไปตั้งนาน
อ๋อ เป็นสวิตช์ไอ้นี่ป้าที่แบบว่าเอาไว้เปิดไฟอะไรเงี้ย เปิดไฟของป้อมปราการอะ
อือฮะ คอมพิวเตอร์เหมือนเชื่อเลย มันอาจจะเป็นแบบให้เช็คกล้องหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจ
เอานี่ไงเขาให้เช็คคอมพิวเตอร์แล้ว
ไหนเช็คอะไร
ใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ได้เช็คเมื่อกี้เช็ควิทยุ
อ๋อ
นี่อะไรอีก
เหมือนประมาณว่าเขาให้เอาหลอด
ทำความสะอาดข้างบนไปทำความสะอาดข้างบนกัน
ทำความสะอาดแน่เลยใช่ไหม
ข้างบนดูหันบนข้างบนดิหันดูข้างบนดิ
โอ้ยอย่างมืดเลยอ่ะ
โอ้ มืดจริงเลยนะ น่าจะเตรียมไฟแช็กมาด้วยนะ
ใช่
โอ้เกมนี้ก็ทำมืดคือต้องการให้เข้ากลุ่มเพื่อได้ไฟแช็กฟรีเพื่ออะไรครับ ผมไม่เข้าใจ ไป
<laughs> โอ้ยยังมืดจริง
โอ
อ่ะนั่น้ไง
ยนี่ไงบอกแล้วไงคำว่าฉันทำความสะอาดเองได้ เดี๋ยวรอเนี่ยเสร็จละไป ลงไป
ใช่ใช่ ไปกัน
<coughs> โอ้ยไอก็ ไปลงไปข้างหน้าแล้วก็อะไรเนี่ย
เอามาออก
เอาหลอดไฟ มาเนี่ยเออใช่หลอดไฟ4อันมีกัน2คนนี่ก็ลำบากแล้ว ต้องลำบาก2คนนี้อีกแล้ว
คนละสอง
ใช่ไงคนละ2ต้องแบบขึ้นไปขึ้นแบบ ลงไปลงขึ้น ลงมาลงขึ้น คืออะไร มีแต่ขึ้นมาลงไป ใช่เหรอไม่ใช่ครับพูดไปงั้น ไม่รู้จะพูดอะไรดีเนาะ
ใช่
ใช่จะให้แบบนั่งเงียบๆนั่งเล่นเกมเงียบๆมันก็ไม่ใช่เนาะต้องมีการพูดมั่งอ่ะ คือก็ต้องเข้าใจอ่ะ คือแบบใครจะไปนั่งกระตีมเกมพูดนิ่งๆอ่ะมันมีอ่ะแบบนั่งนิ่งๆไม่พูดอะไรเลยอ่ะ มันจะมีเหรอไม่มี วันนี้ก็พูดไปเรื่อยๆ ผมว่าคงจะไม่เบื่อเสียงนะ เสียงอาจจะดังไปหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเค
ยังไม่มีตัวอะไรเลย
ต่อไป โอ้ยรีบเหรอ
อยากเจอผี
เด็กคนนี้รีบจริง
ขอโทษครับ
ๆฮ่าฮ่าฮ่านี่ได้หลอดไฟแล้ว
หนึ่งแล้ว
โอ้ยขี้เกียจคือขี้เกียจขึ้นไม่ใช่หรอก
อุ้ย
มันมีทางลัดไหม ทางลัดเนี่ยต้องกระโดดลงไปได้มีไหม
มันน่าจะกระโดดได้นะ อันนี้ไงเจอแล้ว
อ่ะโอเคเอาหาพยายามหาไปเพราะมันมืดแมปมันมืดนะไม่ใช่อะไร
มืดจริงๆอ่ะ
นี่สงสัยต้องมาหาแมปอื่นเลยซะละไปคลิปหน้ามาหาแมปผีอีก
ถ้าอยากให้เล่นอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ
บอกเลยครับ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นแมปอะไรดีบางทีมันก็น่าเบื่อบางทีก็คิดไม่ออกอ่ะ
ใช่ครับ
คือก็ต้องเข้าใจด้วยว่ามันคิด challenge ไม่ออกว่าจะเล่น map อะไรกันดี ก็ต้องแบบ คลิปนั้นมันก็ต้องมีความท้าทายบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยคิดยากหน่อย โอ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
กระโดดลงไปเลย
สับคันโยก
จะว่าไปกระโดดลงมาไม่กระดูกหัก
จะรู้ปะล่ะ สับคันโยกละเรียบร้อย
อ่ะเดี๋ยวไปดูไฟข้างนอกว่ามันติดไหม
นะ
เนี่ยข้างบนนั้นอะ
นี่ไงบอกแล้วเช็คคอมพิวเตอร์
เอ้ยเหมือนจะติดด้วยนะไฟอะ
เผื่อต้องเช็คกล้องวงจรปะใช่ปะ
ลองดู
ก่อนใช่ปะ
เว็บมองดูก่อน
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการให้พิมพ์แปะแปะเสียงโคตร ASMR ทุกคน ตอนนี้มีคน ASMR ข้างๆผมนะครับ มันบ้าไปเร็ว เนี่ยดูไฟละ
ต่อไป เขาให้ทำอะไร
โอ้เช็ควิดีโออีกแล้วมาไปเช็คไปเช็คแล้ว
โอ้ยเช็ค ทำไมขี้เกียจ
แค่เดินไป โอ้ย เกมผีไม่เห็นมีอะไรเลยแค่ภาพมืดให้เรากลัวใช่ปะเนี่ย
ไฟติดอยู่
<coughs> เฮ้ย สำลักกำลัง ไประหว่างรอก็ไปกด Robux เล่น
We interrupt your regular programming with alarming news.
นี่อะไร อะไรนะ
A high-security prison breach has occurred.
อะไรสัก อย่าง นี่ มีข่าวใหม่อะไรนะ
A dangerous serial killer has escaped,
ไม่เกียจ แปะ พูดไปเถอะ
and the getaway involved the use of a boat.
ฟัง เขา
While the identity of the escaped serial killer has not been disclosed,
Danger เหมือน ว่าจะมีอันตรายมั้งอะ
ที่กับพวกกับสัตว์ประหลาด
residents in the vicinity are not the only ones at risk.
นั่น แหละนั่นนะ เราเดาไปอย่างนั้นแหละ
Lighthouse keepers could be in great danger.
จากเกม ผีที่เคยเล่นมา
Lighthouses are remote and isolated,
ก็มีอย่างนี้แหละ
making them vulnerable locations.
นี่ไม่เล่นมาก่อนนะ
We urge residents and those working in remote areas like lighthouses to be vigilant and report any unusual activity immediately.
นี่คือมา เล่นพร้อมคนดูนะ ไม่ใช่แอบ เล่นมาก่อนนะ map อื่นอะ map อื่นคือใช่ map อื่นคือใช่เว้ย แต่ถ้า map นี้ไม่ใช่ map นี้เพิ่งเห็น เริ่มเล่นเลยเจอกาวด้วย กาวต้องเสียโลอีกแล้ว
ทุกอย่างเสีย Robux หมด เอ้ยอันนั้นแหละปืนเหรอ
ปืน ทำความสะอาดพื้น109 โอ้
Robux
my god
99 Robux
94 Robux คืออะไร
ต่อไปเขาให้ทำความสะอาด
ผลไม้เอ้ยไม่ดิเดี๋ยวนะกาว94 Robux อ่ะเมื่อกี้เห็นไม่ผิด
แปลกมากเลยนะ จู่ๆแบบขยะมันก็โผล่มาเลยอะทุกคน
และอะไรเกมแบบที่โคตรสมจริงเลยอย่าไปว่าเขามาก มันไม่ใช่ที่ขยะจะตกมาจากบนหลังคาซะหน่อย มันแค่อยู่ดีก็วาร์ปมาจากไหนไม่รู้ อย่าไปคิดมากทุกคน
มันเป็นระบบไง
ฮะ ระบบอะไรถึงวาร์ปอยู่นะทำไมเก้าอี้มันทับได้ในเมื่อเราไม่ยกเก้าอี้เลย มันบ้าไปแล้วอันนี้อะไรเนี่ยไม้ นี่กาว ตั้งไว้ทำไมเนี่ย อยากจะใช้
ให้ทำอะไรกัน
อ้าวไฟดับเรียบร้อย
โอ้นั่นไง
ขอที่ปั่นไฟขอไม่ไกลแล้วกันขอไม่ไกลไม่งั้นต้องวิ่งหนีผีเลยอีก
ทุกเกมผีเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลยครับทุกคน
อุ้ยบางเกมก็ไม่ใช่นะ บางเกมก็ไฟดับ
โอ้โหอยู่ไกลซะด้วย
บางเกมก็ไม่ไฟดับนะแต่เจอผีต่อหน้าเลยอะไรก็ไม่มีนะ ไฟดับเยอะ เบื่อจริงนะไฟดับเนี่ยมองก็ยิ่งมองไม่เห็นอยู่นี่อะไรเนี่ยเอา กล่องวิ่งคูณ2ว้าว วิ่งเร็วคูณ 2ไง
โอ้ขวดน้ำ
อุ้ยตกใจหมด โชคดีผมไม่ใช่คนกลัวผีครับแต่แค่เป็นแบบแค่อาจจะไม่สะดุ้งหน่อยนึง อาจจะติดดุ้งหน่อยนึงนะไม่ได้กลัวแบบกรี๊ดแตกอะไรอย่างงี้นะเพราะผมคือผู้ชายครับไม่ใช่เกย์เอ้ยไม่ใช่ โอ้ยมันหาอยู่ไหนเนี่ย
ไหนอ๋อเจอแล้ว
อยู่ไหนนะ มีรั้วกั้นด้วยนะ ระวังด้วย
หาไม่เจอ หาที่สร้างไอ้นี่ไม่เจอเพราะว่า แมปมันมืด
มีรั้วกั้น
แล้วก็มันมืดด้วยไง
อะไรเนี่ยดูชิปอะไรให้กดชิปวิ่งได้เหรอ
Go back
อะไรสักอย่างอ่ะ
ให้กลับไปที่หอคอยหรือป้อมปราการของเรา
ต้องกลับรถได้ใช่ไปไหนล่ะ
มันก็ต้องกลับไปอีกแล้วดิเมื่อไหร่จะคืนที่สองเนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไรเรายังอดทนได้ กล่องคูณ2นี่น่าหมั่นไส้จริงๆเลย35 โลน่ะ
มันจะมีไว้ทำเพื่ออะไร
เพื่อสำหรับคนแบบมาล่อลวงไงล่อลวงแบบอยากวิ่งเร็วขี้เกียจเดินแบบเราเพื่อเราเนี่ยแบบ
คนที่แบบ ไปใส่
ทหารไงทหารแบบ ออกกำลังกายตอนคืน โคตรหนึ่งอัน
เออเยี่ยม
ร้อย คืนหนึ่งไปคืนสองแล้ว เฮ้ยขอสองคืนพอ ขอสองคืนพอมีสองคืนใช่ไหมหรือมีอีกคืนนึงไม่รู้ต้องลุ้นกันเอา
จะมีคืออีกคืนหนึ่งเอาไหม ต่อไปเช็ควิดีโอเหมือนเดิมหรือเช็ควิทยุ
เค <coughs> ไออีกแล้วไออีกแล้ว นี่ทำอะไร นี่ไงเช็ควิทยุอีกแล้วจากนั้นแล้วก็เดินเล่นรอ นะ เดินเล่นรอ เดินเล่นรอ my god อยากกินผลไม้จริงๆเลย มันนำมาทำไมฉันไม่เข้าใจ หา อันนี้แอบซอกเลยแอบซอกไว้โคตรตึงอะบอกเลยแอบซอกอะ
เอ๊ะเพื่ออะไรอ่ะ
นี่มันคือที่ซ่อนลับดิ
ไหนหาไม่เจอ
น่ะ น่ะ
อ๋อนั่นไงเห็นชื่อพี่ใบแล้ว
เห็นละ นั่นแหละโคตรตึงนี่ไงอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะเอ้ยตัวหนังสือสีแดงใคร
โอ้ my god น่ากลัวมาก
ครับ คือใครอ่ะอยากรู้ อ๋อไอตัวนั้นแน่เลยที่มันจำสแกนเราก่อนหน้านี้
ถ้ามันคนหรือผีมันวาร์ปได้เนี่ยคนมันวาร์ปไม่ได้นะเดี๋ยวเป็นนักมายากลหรือเปล่า
เออใช่ก็มีโอกาสนะเนี่ย
โอ้ไม่นะ <coughs> อาจเป็นผีแค่พูดได้เฉย แต่เมื่อกี้เห็นลิ้นชักนะลิ้นชักมันเปิดไม่ได้แต่มันให้กด E ได้ไม่รู้มันเหมือนกัน คอมพิวเตอร์เสียงโคตรกรอบเลยโอ้ my god นี่เดินรอนี่เดินถอยหลังได้เป็นไง โคตรตึง
เราบอกมันก็ทำอย่างนี้ได้อยู่แล้วไหม
โอ้ my god กัดกาอะไรกัดกาขยะข้างนอกเมียว มันไปข้างนอกก็ไม่เสี่ยงแล้วเบื่อจริง
โอ้
ไหนขยะไหนขยะ
ย
โห ขยะอยู่ข้างนอกอีก เอาไปข้างในเลย หยิบจากข้างในก็ได้
ทำไมต้องเป็นข้างนอกด้วยอ่ะ
ไม่เบื่อไงเดี๋ยวดูถังขยะนะโคตรไกลเลย โอ้โหนี่คือรีบเลยนี่ถังขยะแล้วนะใช้บั๊กมันนะทุบกำแพง
ใช่ หาขยะไม่เจอ
นี่ไงโคตรดำ
อย่างมืดด้วยซ้ำ
มืดก็มืดดิ ไม่มืดได้ไงล่ะเออเกมผีก็ต้องมืดอยู่แล้วดิ
ไม่แต่ปกติมันก็จะสว่างกว่านี้นิดนึงนะ
เนี้ยมืดอีกละ
แต่ก็น่าจะมีไฟฉายด้วยนะ
โอ้บางเกมไม่มีแต่เกมนี้ไม่มีซะ ระหว่างนี้ก็ยาวๆไปนะ โอเคทิ้งขยะไปแล้วนั่นไงต่อเช็ควิดีโออีกแล้ว ต่อกัน
น่าเบื่อ
โอ้เกมก็ต้องอย่างนี้ดิ คนนี้ก็บอกว่าน่ารำคาญน่าเบื่ออยู่ อยากให้ผีมาจับสแกนจริงๆเลย
ผมว่าตรงนี้
ผี มันจะน่าตื่นเต้นหน่อยอ่ะผีมาแค่รอบเดียวเองนะ
ใช่เราเจอแค่รอบเดียว
โอ้หาที่ซ่อนอีกเฮ้ยมาแอบตามทำไมนะ
เราก็อยากแอบ
นั่งนี้ดิมีโต๊ะเนี่ยมันกดอีได้เหมือนกันโอ้ยตกใจหมด
เจออีกแล้วรอบที่สอง
มันผีนี่มันหมั่นไส้หน้าต่อจริงเลย ชอบเป็นแกล้งกันอยู่ได้
จากเมื่อกี้
สงสารแบบสงสารคนโรคหัวใจมั้งอะโรคหัวใจขั้นที่3
จากเมื่อกี้ดูแล้วเหมือนผีตัวสูงอะ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่ก็เก็บถังขยะข้างนอก
ไม่ใช่ดิเขาให้ล้างท่อ
อ๋อโอเค เดินล้างท่อสองอันข้างนอกล้างไว้ล้างไว้ล้าง
ล้างท่อ
นี่ไงอ้าวเบมาแยกฉันอีก
ฮ่าฮ่า
โอเคได้แล้วอีกอันนึง ฉันแย่ง บอกเลยผมนี่แย่งนะแย่งเบสทำความสะอาดสองอันเลย โคตรตึงอ่ะเบสไม่ต้องทำเลยอ่ะ บายบายบาย
ทางลับ อ้อมเข้าทางลับ
ทำไมไม่เข้าใจมันก็เข้าได้เหมือนกันแหละ
ฉันถึงก่อน
ไม่สนครับขอให้อยู่รอดได้ก็พอ
โอเค
เฮ้ยจะคืนสามนังเร็วๆ
อ่า
เรียบร้อยคืนสามแล้วเย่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 ตบมือครับตบมือให้กับคืนสุดท้ายครับคืนที่3หรือว่านี่คืนสุดท้ายวะเฮ้ยมีคืน4วะ
พูดปุ๊บ
น่าขนลุกว่ะ
หรือว่ามีคืนห้าด้วยครับทุกคน
ระหว่างรอพียูก็ต่อเรื่อยๆ เอาแล้วเช็ควิทยุได้มีข่าวใหม่มากแหละวันนี้ต้องมีข่าวใหม่มั้งแหละ เช็คกันเลย ไม่ก็ ร้อยมองหน้าฉันทำไมหน้าฉันไม่ติด เนี่ยหน้าฝีนะไม่ใช่อะไร อันนี้ทำอะไรเนี่ย ผลไม้ แอบทำไมแอบที่ผมทำไม อ่ะคุณน้องเบ
จะแอบทำไมครับ
ผมไม่เรียกน้องเบแบบนี้น้องเบดีกว่าเรียกง่ายดิสั้นด้วย ไม่ต้องมาให้เลยครับคุณแย่งที่ซ่อนผมไม่มีค่าใหม่อะไรวะ ไม่มีแล้วดีดีดี
สะกดเงี้ยบอเอเบอะทุกคน
บอเอบีอ่ะอ๋อ ไม่มีที่จริงมันต้องหาแฉลงด้วยไม่ใช่เหรอเห็นมันมียาพื้นไม้ซ่อนอยู่
เพื่อ
ไม่เห็นเหรอเมื่อกี้เฮ้ย
ไม่เห็น
อย่าบอกนะว่าให้ต้องไปเก็บ ฮะอะไรเก็บอะไรนี่แปลไม่ออก ไหน
อะไร
ฮะโอ้โหกิ่งไม้โอ้โหอยู่นู่นเลย กองไม้หรือกิ่งไม้เรียกไงก็เหมือนกันแหละ มาเยอะ เรียบร้อย
เชื่อไหมทุกคนดูเจอผี
เจอผีแน่นอนทรงเนี้ย เพราะมาคืน3คืนท้ายแล้วไม่ก็จะเจอผีจับสแกนหน่อย แต่ถ้าผีมานี่คือวาวุ่นเลยนะ คือแบบ ทางก็มืดมองไม่เห็นนี่คือหน้ากาก อะไรหน้ากากจับสแกนได้โอเค
หน้ากากอาจจะมีให้ใส่
มันใส่ได้ไงล่ะกดไปแล้วเสีย Robux อีก ไงมันคืออะไร
ให้ทำ
<coughs> ผมต้องเตรียมใจละ ถึงว่าผมเดินกันผมก็น่าจะตกใจอยู่ดีอะไรโอ้ยตกใจหมด
เตรียมตัว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว สติมาแตกแล้วสติแตกแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วบิวอยู่ไหน
เกียร์สี่แล้วครับ
ไปแล้วตอนนี้วิ่งมาแล้วตอนนี้บิวไหน
ไม่รู้มืดมากเลยมองอะไรไม่เห็น
ไปบอกเบลลงทางครับผมถึงแล้วผมถึงแล้ว มันอีกนิดนึงในผีตาม ไม่อยู่เปล่า
ไม่รู้เบลปัก
โอ้ยจะถึงแล้ว นึงอีกนิดนึง
ด้วย
ตายละฮ่าฮ่าฮ่าผีตามบิ๊บแน่นอน ร้อยจะถึงแล้วถึงแล้วเดี๋ยว
อ้าว bad ending
ทำไมฉันได้กู ending อ่ะ
อ๋ออาจจะเป็นที่ว่าคนที่โดนผีจับได้อาจจะเป็น
ไม่ต้องเราคือ เบคเข้าไม่ทันเอาง่ายๆเข้าไม่ทันมากกว่าโอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับ
bad ending
map ผีหอคอยนะครับถ้าใครชอบชิ้นนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเราสองคนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยอย่าลืมกดติดตามนะ